หากคุณกำลังจะเติม Robux ผมแนะนำร้านนี้เลย ARC SHOP เว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ครบวงจร มีทั้งแบบ VIP Server Gift Card และก็ ID Pass เติมง่ายไม่ยุ่งยากในเว็บมีสอนเติม อีกทั้งเขายังจำหน่ายเกม PC และบัตรเติมเกมออนไลน์ สั่งซื้อง่ายไปโดนกันได้ที่ร้าน ARC SHOP ลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างจ้า เอาละครับ วันนี้ก็มีกับผมบูมบูมในเกม Jurassic World Evolution วันนี้เราจะมาเล่นกันในโหมด Chaos Theory นะฮะ หรือว่าทฤษฎีแห่งความโกลาหล เป็นเหตุการณ์ What If ของหนังแฟรนไชส์ Jurassic ทุกภาคเลยนะฮะ ก็เราจะเริ่มที่ Jurassic Park ก่อนนะครับ ก็มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ถ้าหากว่า Jurassic Park ไม่ล่ม ถ้าความฝันแฮมมอนด์สำเร็จ ถ้าเราทำได้จะเป็นยังไง เชิญรับชมกันได้เลยครับ
The mosquito,
ยุง
frozen in time
ที่ถูกแช่แข็ง
for millions of years,
มากว่า100 ล้านปี
and trapped within it,
สิ่งที่อยู่ในนั้น
well, that discovery
มันคือการค้นพบ
would change our world.
ที่จะเปลี่ยนโลกของเรา
For a while,
ชั่ว ครู่หนึ่ง
we thought that this
เราคิดว่าสิ่งนี้
was as close as we could get to dinosaurs.
ทำให้เราเข้าใกล้พวกไดโนเสาร์มากขึ้น
Turns out,
แต่กลายเป็นว่าเราคิดผิด
we were wrong. Years of research into how to complete the DNA sequence for a dinosaur
หลายปีที่เรา วิจัยระดับ DNA ไดโนเสาร์เนี่ย
led us to this.
ทำให้เราได้สิ่งนี้
Life unlike
ชีวิต
anything seen on this planet
ที่แตกต่าง จากสิ่งมีชีวิตบนโลก
for 65 million years.
จาก 65 ล้านปีก่อน
Jurassic Park.
จูราสสิ คพาร์ค
We know how well that went, but
เรารู้ว่าในหนัง เป็นยังไงแต่ถ้าคนแบบคุณเนี่ย
what if someone like you had been there to temper some of that rampant hubris?
ถ้าคนแบบคุณมาช่วยบรรเทาสถานการณ์
For Jurassic Park to succeed,
เพื่อให้ จูราสสิคพาร์คประสบความ
you're going to need to make sure it's safe for all your guests.
สำเร็จ และก็แน่ใจว่า มันปลอดภัยสำหรับนักท่อง เที่ยว
This is the adventure of their lifetime.
นี่คือการผจญภัยในชีวิตพวก เขา
We don't want it to be their last.
เราไม่อยากให้เป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตพวกเขา ต้องไม่ให้เป็นแบบในหนังนะฮะ แบบ park พังนักท่องเที่ยวโดนกินอะไรอย่างนี้
Wonderful, isn't it?
วิเศษใช่ไหมล่ะ
This is a paradise,
นี่คือ สวรรค์
but it is missing what it once had.
แต่มันขาดสิ่งที่มัน เคยมี
Until we bring them back, this place will show people something spectacular.
จนกว่าเรา จะนำมันกลับ มา เราจะทำให้ผู้คนตื่นตาตื่นใจ
Dinosaur. No longer confined to our imaginations.
ไดโนเสาร์ เลิกจินตนาการหามัน
Dinosaurs in the flesh.
เราจะนำไดโนเสาร์ กลับมา
And the moment people see them, that moment of astonishment, of
และเมื่อผู้คน เห็นพวกมัน มันจะเป็นช่วงเวลาแห่งความอัศจรรย์
magic, well, you're going to be a part of that spectacle.
แห่งเวท มนต์ โดยมีคุณอยู่เบื้องหลัง
Jurassic Park will open on schedule,
จูราสสิคพาร์ค จะเปิดตามกำหนด
and the world will be as it once was,
และโลกของเราจะกลับสู่
a land of the dinosaurs.
ยุคแห่งไดโนเสาร์อีกครั้ง ว้าว เปิดตัวยิ่งใหญ่มาก นี่คืออิสลานูบลา
Ah, good, good.
เยี่ยมไป เลย
Glad to see you're getting settled in.
ดีใจที่เห็นคุณอยู่ที่ นี่
I want to introduce you to Lily Halford, who is our Director of Operations here at the park.
ผมอยากให้คุณรู้จักกับ ลิลลี่ฮาวฟอร์ด ผู้อำนวยการ ปฏิบัติการใน
She'll get you up to speed.
park ของเรา
Thank you, Dr. Hammond.
ขอบคุณดร.ฮามอน
John,
ได้โปรด
please.
เรียกผมจอห์นก็ได้
Right then, as Dr.
ค่ะงั้น
Hammond, oh, <laughs> John,
ดร.ฮามอน โอ้จอห์น
has already told you, our goal is to get Jurassic Park fully operational as quickly and safely as we can.
เป้า หมายของเราก็คือ ทำให้จูราสสิค พาร์ค ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย
We are literally doing things that were considered impossible,
เรากำลังทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ ได้
so it will be a challenge.
นี่คือความท้าทายของพวกเรา
Making the impossible possible. Yes,
ทำในสิ่ง ที่
I rather like that.
เป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ โอเค ต้องสร้าง
We will need to prep the facility for the dinosaurs.
เราต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับ ไดโนเสาร์
Begin with a functioning visitor center and a science center.
เริ่มด้วย ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
And remember that both must be connected to pathways.
และก็ ศูนย์วิทยาศาสตร์ และก็อย่าลืมเชื่อมต่อเส้นทาง
Oh, and power as well.
และก็ ไฟฟ้า
I can see that all is in good hands.
ทุกอย่างกำลังไปได้สวย
Do carry on.
ทำต่อ ไป
We'll keep you updated.
Splendid.
ยอดเยี่ยม
Absolutely splendid.
ช่างยอดเยี่ยมเหลือเกิน เชื่อมต่อเส้นทางนะให้มันทำงานได้ นี่คือศูนย์วิทยาศาสตร์นะฮะ ต่อเส้นทางออกมา ประมาณนี้ แล้วก็โซนนี้ต่อเส้นทางออกไปนะครับ เหมือนโซนในหนังจูราสสิคพาร์คภาคแรกเลยวะที่เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ต้อนรับคนเข้ามานะ เหมือนเลยอ่ะ อันเดียวกันเลยอ่ะ ข้างหน้ามีสระน้ำโอเค เชื่อมต่อออกไปนะฮะ เราฝั่งนี้ไม่เติมทางดีกว่า มันทางนี้ก็พอแล้วประมาณนี้
Jurassic Park has a top geneticist.
จูราสสิคพาร์ค มีนักพันธุศาสตร์ชั้นนำ
Top. Dr. Henry Wu.
ดร.เฮนรี่ วู
I should expect that you'll be meeting him soon.
ผมคาด หวังให้คุณได้พบกับเขาเร็วๆนี้
That is, if you haven't already.
I'm settled in and ready to get started.
ผมอยู่ที่นี่แล้วแล้วก็พร้อมจะเริ่มต้น
So if we're to get the dinosaurs we want, we first need a hatchery.
ก่อนที่ เราจะมีไดโนเสาร์เนี่ย เราต้องมีโรงเพาะก่อน
If you could construct one, then my staff and I can get to work.
ให้คุณ สร้างมันแล้วก็ ทีมของผมจะไปทำงานที่นั่น โอเค ต้องสร้างโรงเพาะก่อนนะครับ ต้องไปวิจัยก่อนอะโรงเพาะส่งนักวิทยาศาสตร์ไปทำการวิเคราะห์สองคนนี้แล้วกัน โอเค จากนั้นก็รอนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะ เป็นจุดที่เหมือนกับในหนังเลยนะ มีน้ำตกด้านหลังสวยงามมาก เป็นฉากที่เริ่มต้นความวายป่วง <laughs> หอนี่แบบเหมือนในหนังเลยอะมีคนด้านในด้วย โคตรสมจริงอะโอเค จะเสร็จแล้วฮะ มา ได้มาแล้วนะครับอันนี้ ที่โรงเพาะ ผมจะเรียกโรงฟักแต่มันไม่ค่อยเพราะก็เลยเรียกโรงเพาะ <laughs> ไว้ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็เชื่อมต่อเส้นทางนะฮะ ไม่เชื่อมก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า พนักงานที่นี่เนี่ยเขาไม่เดินเหยียบหญ้านะ เขารักษาความสะอาด <laughs> โอเคสวยงาม จะเสร็จแล้วฮะ จะได้ปล่อยไดโนเสาร์ออกมาสักที
Velociraptors.
เวโลซิแรปเตอร์
Yes, we're going to start with raptors.
ใช่ เราจะเริ่มด้วยแรปเตอร์
I know you may have concerns, but
ผมรู้ว่าคุณ กังวลนะแต่
both John and I agree that they represent some of our most viable candidates.
ผมและจอห์นเนี่ย คิดว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดี ที่สุด
You'll need to synthesize their eggs using the available genome research I've provided.
คุณจำเป็น ต้อง สังเคราะห์ไข่แล้วก็จีโนมพวก มัน
And of course, let me know the results the moment you have them.
และก็แน่นอน แจ้งให้เราทราบ ถ้าคุณสร้างมันแล้ว โอเค หายนะจะบังเกิดแล้วสินะ แรปเตอร์ครับ พันธุ์ดั้งเดิมเลยอะตั้งแต่ภาคแรก เลือกนักวิทยาศาสตร์ เอาคนนี้แล้วกันแต้มวิทย์5พอดี จากนั้นก็รอนะฮะ แรปเตอร์ของเราจะออกมา เอ๊ะอันนี้อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะเพิ่งเคยเห็น อ้าว fail เอียงนี่ ทำไงอ่ะ เฮ้ ทำไงอ่ะ
Our first synthesis was unsuccessful,
มีโอกาสสูงที่จะล้มเหลวในครั้ง แรก
which means that we clearly have room for improvement,
เห็นได้ชัดว่า เรา ต้องปรับปรุง
but we don't stop.
เราต้องไม่หยุด
We get better.
เราต้องทำให้ดีขึ้น
I've identified some areas in the synthesis process that need further research.
ผมระบุ พื้นที่ บางส่วนที่เราจะต้องทำการวิจัย
See what you can learn at the Science Center and get back to me.
ดูสิ่งที่คุณ สามารถเรียนรู้ ได้ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์แล้วก็กลับมาหาผมนะ รับทราบ ศูนย์วิจัย นี่เหรอ ปรับปรุงการสังเคราะห์นะฮะ ใช้นักวิทยาศาสตร์ คนนี้แล้วกัน แต้มครบพอดีนะ แต่ว่าคนนี้เขาจะเก่งในเรื่องของการสกัด ดีเอ็นเอมากกว่า โอเค รอ
We're beginning with raptors?
เราจะเริ่มด้วยแรป เตอร์จริง เหรอ
I'm not sure we're ready.
ฉันไม่แน่ใจว่าเราพร้อม
Every precaution has been taken.
ทุกอย่างปฏิบัติด้วยความ ระวัง
I'm following the science,
ผมทำตามวิทยาศาสตร์
and these dinosaurs are our best chance at success.
ไดโนเสาร์เหล่านี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเรา
We've learned so much
ในการประสบความสำเร็จ
and will continue to learn as we move forward.
เราเรียนรู้เป็นอย่างมาก ที่จะเดินหน้า
Yes, yes, of course.
ใช่ใช่ถูก ต้อง
And I do understand your concern, Miss Halford.
และผมเข้าใจ ในความกังวลของคุณนะคุณฮาวฟอร์ด
Every dinosaur carries a certain amount of risk.
ไดโนเสาร์ทุก ตัวเนี่ย แบ กรับความเสี่ยงอยู่แล้ว
And it's our job to mitigate it as much as possible.
และมันคือหน้าที่เราที่ต้องบรรเทามันให้มาก
Keep the lawyers out of my hair and the dinosaurs safely and happily within their enclosures,
ที่สุด เอาพวกทนาย เนี่ยออกไปไกลๆ และไดโนเสาร์จะปลอดภัย
and you shall have my eternal gratitude.
และมีความสุขในกรงของมัน
Dr. Hammond,
ดร. แฮม มอนด์
does that mean we have your authorization to proceed?
หมายความว่าเราต้องได้รับการอนุญาตในการดำเนินการ
Yes, most enthusiastically.
ใช่ อย่างแรงเลยล่ะ โอเค raptor fail นะครับ อันนี้ ทำไงอ่ะ ให้เอาออกเหรอ อย่าพึ่งเลย สร้างใหม่ดีกว่า จัดมา เอา2คนนะครับ ฟักไข่ไว้แล้วก็วิเคราะห์ไว น่าจะประสบความสำเร็จได้ดีขึ้น รอเวลานะครับ เรียบร้อย วิเคราะห์เสร็จแล้วนะฮะ ก็คือยังไง เลือกไข่อะ มีไข่5ฟอง อันนี้2ฟองนะฮะที่3ฟองที่ไม่เฟล 2ฟองที่เฟล เอา2คนเดิมวิเคราะห์ หวังว่าจะเสร็จไม่เฟลนะฮะรอบนี้ รอชมได้เลย โอเค ต่อมาเรามาจัดแต่ง กรงให้กับ raptor ดีกว่านะฮะ ผมจะลบพวกต้นไม้ออกก่อนนะ เพราะว่ามันรก เดี๋ยวเราค่อยจัดใหม่นะฮะ ต้องดูความชอบของไดโนเสาร์ก่อนว่ามันชอบยังไง เหมือนที่เราเคยทำทุกครั้ง โอเค แล้วก็ด้านนอกผมว่าลบออกดีกว่านะ มันรกเกินไป ถ้าเกิดไดโนเสาร์มันปีนกรงมันจะซวย มันจะเข้าป่ามองไม่เห็น ใส่น้ำเข้าไปนะฮะ เอาไว้ตรงกลางแล้วกัน พวกมันจะได้มาออกันตรงกลางนะฮะ ให้มองง่ายๆ ตรงกลางเราทำเป็นโดนัท <laughs> ประมาณนี้ แรปเตอร์พร้อม ไอ้ที่เป็น fail นี่แก้ได้หรือเปล่าวะ เอ้ยมีปล่อยทางอากาศด้วยวะ แต่ว่าเราปล่อยธรรมดาก่อนแล้วกันนะ มาแล้ววะ โอ้ออกมาแบบ5ตัวเลยอะครั้งเดียว โอ้โหเท่จัดเลยฮะเหมือนในหนังเลยอะ
Even with Dr. Wu's assurances, we'll want proper response teams in place.
แม้ ดร. วูจะ รับรองแต่เราต้องการให้มี ทีมตอบโต้
I'm not saying anything will go wrong. I'm just
ฉันไม่ได้บอกว่าอะไรผิดพลาด นะ
erring on the side of caution.
แค่ต้องระวังไว้
We can start with a ranger post, build one inside the Velociraptor enclosure,
เราจะเริ่มด้วยการสร้าง Ranger Post ในกรงของ Velociraptor
then create a response facility.
จากนั้นก็สร้าง ศูนย์ตอบโต้
From there, assign a ranger patrol to the post.
แล้วก็ ส่ง Ranger ไปลาดตระเวนดู โอเค อันนี้หมดพลังงานต้องเติมนะฮะไฟฟ้า ไม่งั้นไฟดับเดี๋ยวซวย ก่อนที่เราจะไปสร้าง ranger นะฮะเราก็ มาทำกรงก่อนดีกว่า ใส่อาหารเข้าไปนะครับ ตรงกลางแล้วกัน แล้วก็อาหารสด เจ้าแพะน้อยเอาไว้ บริเวณนี้แล้วกัน โอเค ดูสิว่าแรปเตอร์ชอบพื้นที่ยังไงฮะ โอเคเหลือแค่ป่านะครับทุกอย่าง ดีสลับมาแล้ว สร้างแต่ป่าให้มัน เอาเป็นต้นมะพร้าวแล้วกัน เป็นป่าต้นมะพร้าวจะได้มองง่ายๆ พื้นที่สีฟ้าก็คือพื้นที่อาณาเขตของมันนะครับแล้วก็ ที่ยังไม่มีสีฟ้าขึ้นมาก็คือมันยังไม่สำรวจนะ ถ้าเราสร้างข้างนอกมันก็จะไม่ขึ้นนะครับไอขีดป่า forest ถ้าสร้างข้างในมันถึงจะขึ้นนะ ใส่ต้นนี้บ้างแล้วกันรู้สึกว่ามะพร้าวจะขึ้นน้อยอะ แต่ต้นนี้ผมไม่ค่อยอยากใส่มากมันทึบเกินไปอะ ผมไม่ชอบต้นพวกนี้ ใส่มาแบบ กระจายคละๆแล้วกัน ถ้ามันสำรวจมันก็อาจจะพอใจนะ ตอนนี้มันแค่ยังสำรวจไม่ครบ พอแล้วไหม35กลางๆ โอเคเขาก็อารมณ์ดีนะครับพอใจกับสิ่งที่มี ต่อไปเดี๋ยวเราไปสร้าง Ranger Post ดีกว่า ผมละจำไม่ได้ว่ามันอยู่อันไหน เพิ่งกลับมาเล่นนะฮะก็งงๆอยู่นะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน อยากเอาไว้ตรงกลางอ่ะแต่ว่ามันติดกับ ที่ให้อาหารเดี๋ยวแรปเตอร์มันชนนะ แล้วก็สร้างศูนย์ตอบโต้ครับ อันนี้ จะได้ให้ ranger และก็เฮลิคอปเตอร์ครับเวลามีปัญหาเข้าไป จัดการไดโนเสาร์ เชื่อมต่อเส้นทาง จากนั้นก็รอนะฮะ เรียบร้อย แล้วก็ส่งทีม ranger มาสำรวจ ดูไดโนเสาร์ของเรานะ
We need the animals comfortable in their enclosures.
เราต้องการให้พวกสัตว์อยู่ในกรงอย่าง
The less they feel stress over their captivity,
สบาย ยิ่งพวกมัน รู้สึก เครียดน้อยจากการถูกขัง
the more they'll begin to act within their expected behaviors.
พวกมันยิ่งจะเริ่มทำตามพฤติกรรมที่คาด
This is better for them and obviously better for us.
ไว้ วิธีนี้จะดีกับมันและก็กับเรา
Check on the raptors' welfare and
ตรวจสอบความเป็นอยู่ของแรปเตอร์
remember,
แล้วก็จำ ไว้
they're still getting habituated to their new enclosure.
พวกมันยังคง คุ้นเคยกับกรงใหม่พวกมันอยู่ แล้วถ้ามันเลิกคุ้นเคยล่ะ <laughs> บรรลัย
There isn't much entertainment and educational value in the park if our visitors cannot see our dinosaurs.
ไม่ค่อยมีความ บันเทิงและก็ คุณค่าทางการศึกษา ถ้าหาก นักท่องเที่ยวเราเนี่ยไม่ได้เห็นไดโนเสาร์
I mean, what's the point, really,
จุดมุ่งหมายคืออะไร
if not to see these majestic animals up close?
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหาก ไม่ได้เห็นสัตว์เหล่านี้ ใกล้ๆเราจะสร้าง
Well, we can construct viewing galleries, which should provide the guests with what you're after, John.
Viewing Gallery เพื่อนักท่องเที่ยวที่หลังจอน
They won't believe their eyes.
พวกเขาต้องไม่เชื่อสายตาตัวเองแน่
<laughs> Which is exactly what we want.
นั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังยังไง ล่ะ
Precisely my thoughts as well, Lily,
ผมก็คิดอย่างนั้น ลิลี่
and why they'll want to keep coming back
พวกเขาต้องกลับ มา
time and time again
ครั้งแล้วครั้งเล่า
to Jurassic Park.
ที่จูราสสิคพาร์ค
Our dinosaurs offer priceless memories for a reasonable fee.
ไดโนเสาร์ของเราเนี่ย จะมอบความ ทรงจำที่ล้ำค่า
<laughs>
ด้วยค่าบริการที่เหมาะสม
Ah, yes, now you're getting it.
ใช่แล้ว เหมือนจะไปได้สวยนะ ผมจะสร้างไอ้นี่เพิ่มดีกว่า เหมือน raptor มันจะชอบวิ่งไล่จับแพะนะ มากกว่าการกินเนื้อสด แล้วก็ Viewing Gallery ที่จอห์นต้องการ ให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะ อันนี้ เอาไว้ตรงนี้เลยนะ น่าจะมองเห็นมั้ง เห็นได้ครึ่งกลง โอเค สร้างเส้นทาง ผมจะสร้าง Staff Ranger ไว้แล้วกันนะ เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ต้องพัก เอา อ๋อ ต้องวิจัยก่อนนะฮะ นึกว่าสร้างได้เลย ผมจะสร้างก่อนเพราะว่ามันจะได้เผื่อนักวิทยาศาสตร์เหนื่อยฮะ จะได้พัก คนนี้แล้วกัน โอเค รอ
We need to get a paleomedical facility in place
เราจำเป็นต้องมี ศูนย์รักษาไดโนเสาร์ ที่ นี่
to ensure any sick or injured dinosaurs can be taken care of.
ให้พวก ไดโนเสาร์ป่วยและก็บาดเจ็บเนี่ยได้รับการ รักษา
That's a good idea.
ผมชอบไอเดียนะ
We need to keep our dinosaurs healthy.
เราต้อง ทำให้ไดโนเสาร์เนี่ย สุขภาพดี โอเค จัดมา ไว้ข้างบนแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะกีดขวางทาง ranger โอเค เชื่อมต่อเส้นทาง ปราบ เรียบร้อยฮะ อะไรที่เรายังไม่สร้างบ้าง staff นี่ไง staff ได้ละ จะได้เอาไว้ให้ พนักงานของเราพักผ่อนนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันงอแงไม่ทำงาน พวกนี้นอกจากเดินไม่เหยียบหญ้าแล้วยังชอบงอแง ต้องปรนนิบัตินะฮะ ดูแลอย่างไพร่ใส่ใจอย่างทาส
I'm in need of more genetic samples than we have here at the park.
ผมต้องการ ตัวอย่างพันธุกรรม มากกว่าที่เรามีในพาร์ค
We can send out expeditions of our own to gather fossils,
เราจะ ส่งทีมสำรวจ ไปรวบรวม ฟอสซิล
but what we really need is for you to get an expedition center under construction.
แต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆก็ คือ ศูนย์การสำรวจ
Then we can extract DNA from these new fossils gathered in the field
จากนั้นเราจะสกัด DNA จากฟอสซิลใหม่ที่ เราได้มา
and rebuild an even more diverse set of dinosaur genome sequences.
และก็ สร้างชุดจีโนมไดโนเสาร์ให้หลากหลายมากขึ้น
This should be your priority.
นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ ต้องไปหาฟอสซิลอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้อัปเกรดได้ฮะ อัพไปเลยแล้วกัน อัพไว้ก็ดี พวกนี้มันว่าง สร้างศูนย์การสำรวจนะฮะ แล้วก็ส่งทีมไปหาจีโนมของไทรเซราทอป เชื่อมต่อเส้นทาง ส่งทีมขุด ตรงไหนมีไทร สตรุต ไทรนี่ไง นี่ก็ไทร สตรุต พลาซอ ไดโล โอเค ไทร อันนี้แล้วกัน ส่งไปฮะ เอาคนนี้แล้วกันฮะ เขา ไปสำรวจได้ไวสุดฮะ ไปเก็บฟอสซิลไว ไปแล้ว รีบกลับมานะ ไม่งั้นหักเงินเดือน โอเค มาแล้วฮะ เอาได้มาเยอะเลย อัมพันจะได้เยอะกว่านะครับ โอเค อันนี้ขาย เราสกัดอัมพันก่อนนะฮะ จีโนมเยอะกว่า ก้อนหินที่หลัง โอ้โห นี่เหนื่อยละ แดงเลยอะ คนนี้สกัดไวนะ จัดไป แล้วก็ เอาคนนี้ไปพัก <laughs> ผู้หญิงอะ เธอต้องพักแล้วว่ะ ไม่งั้นงองแงฮะ หลับให้สบายแล้วกัน คนนี้ก็ใกล้จะเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวก็คงให้พักนะ มาดูที่อัปเกรดดิ งานวิจัยนะ มีอะไรให้อัพบ้าง attraction ยังไม่อัพแล้วกัน ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ตอนนี้ อันนี้รั้ว ปลาเหรอ ยังไม่มี โครงสร้าง อันนี้ก็ดีนะ มันจะได้แบบ เป็นการอัปเกรดพื้นฐานไปฮะ เอาไว้ไปใส่พวก สิ่งก่อสร้างต่างๆของเรานะครับ ให้มันทำงานดีขึ้น สปีชีส์นะ อันนี้ มีไดโนเสาร์ล็อกอยู่ 4 ตัว ทีเร็กก็มีอ่ะ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะ ค่อยๆอัพไป บ่อน้ำสลับกรงไทร ต้องไม่ขาด บ่อใหญ่เล็กน้อย แต่ใหญ่ไม่มาก ประมาณนี้ ตอนนี้ก็รอนักวิทย์ของเราพักเสร็จนะฮะ จะได้ให้เขามาฟักไข่ไทร โอเค อันนี้ออกแล้วกันข้างบนเนี่ย เรามาสร้างไทรกันเถอะ จัดมา แล้วก็คนที่จะไปก็คือ คนนี้นะฮะที่ฟักไข่ได้ดีสุด แล้วก็ใส่คน วิเคราะห์ดีสุด ครบ ไปเลย ลุยเลยสักสองคน ขอให้ทำสำเร็จนะ อ๋อ ไข่ที่เฟลเนี่ยฟักได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียหลายอย่างนะ อ่อนแอลงดุขึ้นอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งแรปเตอร์เราก็ลืมดูเลย ไป มารอดูดิครับไทรของเรานี่จะเป็นยังไง มาแล้วฮะ พร้อมแล้ว เรามา ปล่อยตัวเจ้าไทรดีกว่า ปล่อยทางอากาศเลย นำมาส่งที่ตรงนี้
Asset requiring collection.
กระจายกันไว้นะฮะ จะได้แบบให้ มัน
En route to collect the asset.
ดูพื้นที่ช่วยกันน่ะ สร้างอาณาเขตช่วยกัน
Heading to pick up the asset.
ผมชอบระบบนี้นะ คือมันไม่ต้องจำเป็นต้องสร้างไอ้พวก ที่ฟักไข่เยอะอะอันเดียวก็พอฮะ แล้วก็ส่งเฮลิคอปเตอร์มารับ เรามาดูการรับส่ง จะยื่น สายเคเบิลลงไปฮะ แล้วก็มัดตัว เจ้าไทรขึ้นมา มันหายใจได้เหรอวะน่ะ
Transporting asset.
โอ้โห รัดคอซะแน่นเชีย ไม่ตายเลยวะเนี่ยดูดิ โอ้โห <laughs> เป็นของจริงที่หายใจไม่ออกนะฮะ แล้วก็หลังหักแล้วมั้งน่ะ ไปไม่ได้หรอกแบบเนี้ย มันทำไมไม่ใส่แบบในหนังอะที่เป็นกรงอะ แล้วก็ใส่เฮลิคอปเตอร์ขนไปอะ โอเค ตัวแรกเข้ากรงแล้ว
Delivery has been completed. Transportation underway.
เราจะมาดูความชอบของมันก่อนครับ และเราจะสร้างให้มัน ต้องการป่าและก็ พืชบนพื้นครับให้มันกินนะ ไอ้ที่เป็นจุดฟ้านี่คือได้หมดเลยนะครับ เอาเป็นต้นเตี้ยๆแล้วกันนะ จะได้ไม่บังไดโนเสาร์นะ เราก็ใส่ไปฮะ ใส่ตามขอบแหล่งน้ำไปฮะ
Asset delivery confirmed.
โอเค
Asset in transit.
แล้วก็ใส่ต้นไม้รอบนอก
With so many moving parts, I want to make sure we don't lose sight of our reason for being on the island in the first place,
มีหลาย ส่วนที่ต้องขับ เคลื่อน ผมต้องการให้ เราแน่ใจว่า เราจะไม่ มองข้ามเหตุผลที่เราอยู่บนเกาะนี้
the dinosaurs. Their lives come by our hands,
ไดโนเสาร์ ชีวิตพวกมันอยู่ใน
and now they rely on us for their continued existence.
มือของพวกเรา พวกมันต้องพึ่งพาเราในการดำรงชีวิต
This is our responsibility,
นี่เป็นความรับผิด ชอบของเรา
and one we cannot take lightly. I want you to be sure that our dinosaurs are as comfortable as possible.
ผมต้องการให้ ไดโนเสาร์ของเราเนี่ ย อยู่แบบสบายที่สุด จอห์นก็เป็นคนรักไดโนเสาร์คนหนึ่งนะฮะที่อยากสร้าง park ให้คนได้มาเที่ยวชม
Dr. Wu and Dr.
ดร.
Hammond would both like us to increase the diversity of animal species in the park,
วูและก็ ดร. แฮมมอนด์เนี่ย อยากให้ เรา เพิ่มสัตว์ใน park ให้มาก ขึ้น
and then construct a ride where they can be viewed.
จาก นั้นก็จะได้สร้างรถให้คนนั่งดู
Make it something impressive.
มันจะน่าประทับใจมากเลยอ่ะ ผมชอบความคิดของแฮมมอนด์อ่ะเขาคิดบวกนะ แต่ในหนังนี่ park เขาเจ๊งแต่นี่ผมจะทำให้มันสำเร็จนะ ถ้าเกมมันไม่บังคับให้ park เจ๊งอีกนะ
Asset has been transported.
เฮ้ทำไมพวกแกสองตัวมองหน้ากันแบบนี้ล่ะ ทำท่าทางเหมือนจะต่อสู้นะฮะ ดูสิตัวนั้นแบบ ส่ายหัว ใส่อะ
Asset delivered.
มันจะแย่งชิงตำแหน่งจ่าฝูง วิ่งมาแล้ว เรามาดูฮะเผื่อได้ดูไดโนเสาร์สู้กัน สู้กันแน่ฮะเข้า โหมดการต่อสู้แบบนี้ จะสมจริงแค่ไหนฮะระหว่างกินพืชและกินพืช สัตว์ยักษ์ทรงพลังสองตัวนะฮะ ตัวใหญ่เท่ากันเลย โอ้โหขวิดแล้วว่ะเจอขวิดว่ะตัวนี้ สมจริงนะ การต่อสู้แบบ smooth มาก ขวิดมาขวิดกลับนะฮะ อ่ะ มันเว้ยมันเว้ย เริ่มจะมัน เฮ้ยโอ้โห มีการชนกันแบบงัดพลังแข่งกัน โดนคว่ำฮะ โอ้สุดยอดสุดยอด เจ็บไหมฮะเจ็บไหมฮะ พอเฮ้อะเดี๋ยว ต้องมารักษาอีกนั่นไง เจ็บแล้ว <laughs> วิ่งหนีเลยฮะ จะตีกันทำไม ลำบากคุณหมอต้องมารักษาอีก โอเคถ้างั้นสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจากลาไปเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เราจะมาเล่นกันใหม่ใน part หน้านะ ผมสัญญานะครับว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยผมจะเล่นให้จบทุกตอนเลยฮะทุก theory ที่มันมีเลย ก็รอติดตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ วันนี้ก็ไปเลยครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ